เป็นกล้องแล้ว ชอบอยู่กับควานเล่นกล้องแล้วนะครับ เย้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไม่มีอะไรหรอก สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ Channel นะครับ นี่ก็อากาศกลางวันนะครับวันนี้ได้ถ่ายทำน้องตอนกลางวันนะครับผม น้องกินหญ้าอยู่ยังไม่นอนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า หนาวมาเยือนแล้วนะครับผม ดูเจ้าวายุกินหญ้ายังไม่นอนนะครับอากาศกลางวันนะครับ รู้สึกว่า <coughs> ลมแรงมาแล้วนะครับเริ่มหนาวแล้วตอนนี้ น้องหนาวแล้ว ลมพัดกิ่งไม้ใบหญ้านะครับผม ปกติแล้วก็จะนอนกลางวันนะครับวันนี้ก็อากาศหนาวมาก็ยังไม่ได้นอนนะครับผม ส่วนพลายเทวฤทธิ์ก็อยู่นู่นนะครับตอนนี้ก็ไม่มีงานแห่นะครับ นี่นะครับหน้าร้าน ฤดูหนาวมาเยี่ยมแล้วนะครับ ดูหน้าตาน้องก็จะสด ซึมนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มนะครับผม ต้องระมัดระแวง ประจำนะครับเพราะว่าลมหนาวมาเยือนแล้วลมก็แรง ใบไม้เริ่มกรอบเริ่มแห้งแล้วครับผม ดู หน้าตาเจ้าวายุ เกือบจะหลับแล้วง่วงนอนแล้วนะครับไม่มืนตาแล้วไม่มองแล้ว กินหญ้าก็ ตาปลิบปลิบลงแล้วนะครับผม อยู่ที่นี่ก็ <coughs> มัดนะครับไม่มีเวลาไปปล่อยเลี้ยงเหมือนอยู่แถวบ้านนะครับผม เจ้าหน้าจักรก็ ย้ายจากหลักนู้นก็มาหลักนี้แค่นั้นแหละครับ อยู่ที่นี่ จะไปเลี้ยงก็ช้างเยอะนะครับ ไม่มีที่เลี้ยงด้วยนะครับผม ส่วนเจ้าวายุก็อาบน้ำกับสายยางแล้ว ลงไปเล่นน้ำมูลเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ ส่วนรอบๆนี้ก็จะมีครับเนี่ยดูนะครับจะมีพังน้องพลอยแล้วก็พลายสมปองครับ สองสามเชือกอยู่ติดๆกันนะครับ ก็ต้องมัด บังแดดบังลมนะครับลมแรง นี่แหละครับบรรยากาศอยู่นี่ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มกรอบแล้ว เริ่มแห้งแล้วนะครับผม ส่วนเจ้าวายุก็ เริ่มยาตาปริบๆแล้วนะครับ ดูว่าควานถ่ายแล้วครับมาเล่นกล้องแล้ว เอ๊ะเล่นกล้องแล้ว ชอบอยู่กับควานเล่นกล้องแล้วนะครับ เย้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไม่มีอะไรหรอก มันจะถือกล้องถ่ายบ่ กล้องแย่งกล้องเลย เย้ ว่าก็จะแย่งกล้องแล้วดูนะครับแย่งกล้องแล้วนี่ ชอบอย่างนี้แหละ โน่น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 ดูดูนากินหญ้าถอย เอ๊ ถอยไปเออกินหญ้าไป กินหญ้าแล้วก็นอนไปลกไป ตอนนี้ก็ ผอมๆลงนิดหน่อยนะครับผม นี่แหละครับกิจกรรมประจำวันของวายุที่อยู่แถวนี้นะครับผม รักวายุก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผม รักวายุน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับ ดูหางยาวนะครับ ต่อไปก็หลบหล่อมันนาแล้วนะครับ หลบหล่อมันนาเทวฤทธิ์นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ